ผู้ชายแท้ๆยังหลงหลุกโฉมโงเลยผู้ชายพรามบัคกะลิพรามบัคกะลิบวชดนะไม่ใช่อะไรบวชเพราะยังเรียนต้องการจะยนโฉมพระพุทธเจ้าให้เต็มใจอิ่มใจนั่น,นเองพอบวชเสร็จไม่ไเป็นอันเรียนธรรมวินัยละเท้าก็จ้องหน้าพระพุทธเจ้าบ่ายก็จ้องหน้าพระพุทธเจ้าเย็นก็จ้องหน้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ชื่นอกชื่นใจกับตัวเองงามย่างงดงามอย่างนี้สวยอย่างงดสวยอย่างนี้ติดอกติดใจนักนาพระศาสดาก็รงรู้แล้วว่าบัคกะริที่สูงเนี่ยบวชเพราะ รูประมาณนกาติดในรูปของพระองค์แต่ยังก่อนตอนนี้อินทรียังไม่แก่กล้ายังปล่อยให้ชมโฉมมปทางคางก่อนรอให้บ่มนิสัยจนอินทรีย์แก่กล้าพอวันหนึ่งได้กําหนดวาระพระองค์จึงตรัสขับไล่มักระดิษฐ์ถกว่าวักคะดิเคยจะมานั่งชมโฉมสถาคปทําไมนะทั้งเช้าสายบ่ายค่าเนี่ยมีประโยชน์อะไรกระล่างกายที่จะป่วยจะเน่าเนี่ไปถ้าทําอย่างนี้แล้วก็อย่าบวชเคยอย่าบวชซะดีกว่าป่วยการบวชบวชแล้วมาเรียนทรมวินัยมานั่งยนโฉมกันอยู่อย่างเงี้ยมีประโยชน์อะไร วัตกะลิเสียใจทอดทุ่มทอดความรักไปพระศาสดามากเหลือเกินพระศาสดากลับมาขับไล่ไม่สมกับที่ตัวทุ่มทอดจะไปฆ่าตัวตายเสยียใจแล้วบอดพระพุทธเจ้าขับไล่เราแล้วตัดรอนเราแล้วต่อไปคงจะไม่มีโอกาสมาใกล้คิดอย่างนี้อีกแล้วบ่ายหน้าขึ้นไปบนยอดเขาจะกระโจนลงมากระโจนยอดเขาตายแล้วตอนนี้ขอเตรียมถลกจีวรเตรียมกระโจนพระศาสดาก็ส่งนิโรมิตส่งพระลูกออกไปปรากด,ดทันทีเสียงขณะนั้นพระองค์ประทับอยู่ในวัดนะ ม่ได้ไปดวยพระองค์เองเอ่ส่วน,นลูกนิรมิตไปคือถอดมโนโมายกายไปถอดกายทิพย์ออกไปเลยไปปรากฏต่อหน้าวัคคฤติพิสุสแสดงทำทำกับวัคลิกว่าโยธรรมังสัตติโสมังสัตติติดูก่อนวัคคกตผู้ใดเห็นธรรมนะผู้นั้นถึงจะเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นก็เห็นธรรมการที่จะเห็นเราที่แท้จริงะถาคตที่แท้จริงคนคนนั้นต้องเห็นธรรมะจึงชื่อว่าเห็นเราพอาแสดงเช่นนี้วัคลกตพิสุซึ่งมีอินทรีย์อ่อนแก่กล้าแล้ว ก็เรยตรัสรู้ตรัสร้วไม่ใช่อื่นกาเวลานั้นวัตกฤติสูตน่ะมุดอะไรเอาวรในในพระในภาษาสดา,าแล้วมือกดภาษาสดาทอดทิ้งเราแล้วก็วตัดความอาลัยเมื่อตัดความอาลัยไอ้ราค่าที่ตัวมีอยู่ก็บรรเทาเบาเบางลงไปมีแต่อารมณ์ของความโศกความเศร้าแต่จะมีก็เป็นโทสะนิดหน่อยอันเกิดจากความเป็นปฏิฆะอยากจะทําลายชีวิตตัวเองให้พ้นไปเสียตามที่ตัวผิดหวังเพราะนั้นวัติกฤติสูตน่ะถ้าจะว่าแล้วเขาเป็นคนราค่าจริตเมื่อราค่าจริตราคะอันนี้ปุกภาษาสดาใช้อุบายถ่ายถอน โดยการขับไล่ออกไปแล้วถึงตรงนี้ใจมันว่างจากรกาคะไปแล้วจึงรองรับธรรมะจาก่ิรขศา,ศาสดา,าแสดงได้ง่ายพอรองรับธรรมะส่งกระแสใจไปตามธรรมวัคคริ์ที่สุดก็ไดบรลุเป็นพระอรหันในขณะนั้นเองนี่นี่เป็นเรื่องของอ,อำนาจของบุคคลิกภาพของพระพุทธเจ้าอันนี้ก็เป็นสูนทรียะอีกข้อหนึ่งในส่วนพระรูปโฉมของพระพุทธเจ้า